สวัสดีครับเด็กๆ สัปดาห์นี้มาเจอกันอีกแล้วนะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้มาสเตอร์จะพาไปเล่นเกมอะไร อยากรู้ยัง อยากรู้แล้วตามมาสเตอร์ไปเลย อ้าว เดี๋ยวจะพาเด็กๆมาเล่นเกมนะครับ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีแก้ว อ่า เตรียมไว้สักห้าใบนะ เตรียมแก้วแล้วก็เตรียมน้ำไว้ด้วยนะครับ แก้วใส่น้ำไว้เลยนะครับ ใส่ให้เต็มแล้วก็ ลูกปิงปอง เห็นนะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆเป่าลูกปิงปอง จากแก้วใบนี้ ไปอีกใบหนึ่ง นะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเป่าด้วยกันเลย ใช้สองใบก่อนนะ ลองดูนะครับ เก็บลมไว้ใน ปอดเยอะๆนะครับ แล้วเป่าออกมา ให้ควบคุมเองว่าเราจะเป่าแรงเป่าเบานะครับ เดี๋ยวเวลามาเรียนว่ายน้ำก็ต้องได้เป่าน้ำด้วยนะครับดูนะครับ เตรียมตัว อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราเป่าเบา มันก็จะไม่ข้ามไป ถ้าเราเป่าแรง มันก็จะข้าม แต่ถ้าเป่าแรงมากอาจจะกระเด็นลงไปนู่นก็ได้ แต่มาสเตอร์ควบคุม ลมของตัวเองว่าจะเบาหรือจะแรงนะครับอ้าวเดี๋ยวเพิ่มเป็นห้าแก้วเลยนะครับเห็นตัวนะเซอร์เตรียมไว้แล้ว นี่เดี๋ยวเรียงไปเลยนะครับ เรียงให้ชิดติดกันนะครับ แล้วแก้วก็ควรที่จะ เสมอกันนะครับ ไม่ใช่อันนึงสูงอันนึงต่ำแล้วเป่าไม่ได้นะครับ แบบนั้น อึ๊บครบห้ายัง หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเคครบห้านะ เอ เดี๋ยวนะ น้ำมันไม่เต็มครับ เดี๋ยวเป่าไม่ไหว เติมหน่อยครับ เติมหน่อย เติมน้ำหน่อย ปึ๊บเติมให้เต็ม นี่นะ อ่า สมมติว่าเราเป่าแล้วน้ำมันลดนะ ช่วงที่เราเล่นเราก็เติมเข้าไปได้นะครับ เพราะเราเตรียมถังน้ำไว้แล้วนะครับอ้าวไม่ตรง โอเค เด็กๆพร้อมนะ เตรียมนะครับ เอาพร้อมมาเซอร์เลยนะ พร้อมยัง เตรียมนะครับ พร้อม เอ้าล้นไม่เป็นไรครับ เอาขึ้นมาใหม่ อ้าว อ้าววันสุดท้ายแล้วเอาไหมครับ ไม่ได้ค่อยๆครับ เติมน้ำหน่อยครับเติมน้ำหน่อย น้ำมันน้อยครับมันวิ่งผ่านไม่ได้ อึ๊บนี่เลยครับคราวนี้ ไม่ได้ ใหม่ทีนะครับ อ้าวเป็นไงครับอ้าวเดี๋ยวเด็กๆ ไปฝึกกันบ่อยๆนะครับหรือว่าจะแข่งกับมาสเตอร์ก่อน ถ้าอยากแข่งกับมาสเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาแข่งกันอีกรอบ เอาละครับเดี๋ยวเรามาแข่งพร้อมกันนะนับหนึ่งถึงสามนะ ของมาสเตอร์นี่ลมแรงมากเลยครับวันนี้โอ้โหลมจะมาทำไมตอนนี้ก็ไม่รู้พร้อมแล้วหนึ่ง สองสามเริ่มเลยครับ อืมเอาใหม่ครับเอาใหม่ เติมน้ำหน่อยครับน้ำหมดครับโอ้แพ้แน่เลยเติมน้ำก่อน อึ๊บเอาใหม่ครับ อ้าวเป็นไงครับใครชนะมาสเตอร์บ้างอ้าวเดี๋ยวถ้าเด็กๆอยากแข่งกันเอง ไปแข่งได้เลยนะครับ อ่าวันนี้มาสเตอร์มีแบบฝึกมาฝากนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาใช้กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ คือขาของเรานะครับกล้ามเนื้อขานะครับใช้ส่วนขาอย่างเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับแบบฝึกที่หนึ่ง ดูนะ มาสเตอร์จะ ทำเส้นไว้นะครับเป็นเครื่องหมายบวกอ่าเด็กๆไม่มีสติ๊กเกอร์หรือว่าผ้าเทปอะไรเงี้ยไม่มีก็ ขีดเอานะครับถ้ามี marker ก็ขีดหรือปากกาขีดก็ได้ให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะครับแล้วไปยืนตรงกลางก่อนตรงกลางเครื่องหมายบวกนะ เสร็จแล้วแบบฝึกที่หนึ่งดูนะมาสเตอร์จะให้เด็กๆฝึกกระโดด แยกขา ไปข้างหน้ากับไปข้างหลังดูตัวอย่างนะครับ ขาซ้ายไปด้านหน้าขาขวาไปด้านหลังนะครับกระโดดแยกปึ๊บ อ่าแบบนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้สลับนะครับสลับนะทีนี้ขาซ้ายจะไปข้างหลังขาขวาจะมาข้างหน้านะครับปึ๊บ อ่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าทำไปเรื่อยครับ อ่าลองเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วมือจับเอวไว้ครับ อ่าเพิ่มความเร็วนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้ว แบบฝึกที่สอง ให้กระโดดแยกขาไปด้านข้างสองข้างนะครับกระโดดแยก โอเคนะครับ กระโดดครั้งต่อไปให้เท้าชิดเข้ามานะครับฮึบ ฮึบ ฮึบอ่าเดี๋ยวเพิ่มความเร็วนะครับ อ่าทำแบบนี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาทั้งสองแบบฝึกที่หนึ่งที่สองมาบวกกันจะได้แบบฝึกที่สามอ่าดูนะเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ หน้า หลังเนี่ยครับสลับใช่ไหมแล้วก็มาแยกแล้วก็มาชิดดูอีกทีนึงครับ ดูอีกทีนะซ้ายไปข้างหน้า อ่าแล้วสลับครับขวาไปข้างหน้าบ้าง แล้วก็แยก แล้วก็ชิด อ่าพอเข้าใจไหม ดูอีกหนึ่งครั้งนะดูอีกหนึ่งครั้งเอาใหม่นะครับ ซ้ายไปด้านหน้าขวาไปข้างหลัง แล้วสลับใหม่ครับปึ๊บโอ้จับเอวไว้ลืมเหมือนกันนะเนี่ย แยก ชิด เอาใหม่อีกทีนึงครับเพิ่มความเร็วนะเพิ่มความเร็วนะ ซ้าย ขวา แยก ชิด ซ้าย ขวา แยก ชิดอ่าเป็นไงบ้างครับเด็กๆครับเดี๋ยวเรามากระโดดต่อเนื่องเลยห้าครั้งพร้อมกันนะครับแบบฝึกที่สามนะเตรียมตัวนะครับห้าครั้งนะพร้อมยังพร้อมแล้วจับเอว เตรียมตัวนะ ซ้ายขวา แยกชิดซ้ายขวา แยกชิดซ้ายขวา แยกชิดซ้ายขวาแยกชิดซ้ายขวาแยกชิด อ่าเป็นไงบ้างครับเด็กๆจากที่เด็กฝึกไปเมื่อกี้นะเป็นไงบ้างมาสเตอร์มีเกมให้เล่นก่อนหน้านี้ใช่ไหม เกมนั้นสามารถเล่นบ่อยๆได้นะครับเราจะฝึกเป่านะครับเวลามาเป่าน้ำกับมาสเตอร์วัดจะได้มีแรงลมที่แข็งแรงและฝึกบังคับการเป่าของลมตัวเองได้ด้วยจะเป่าแรงเป่าเบาขึ้นอยู่กับเด็กๆนะครับแล้วแบบฝึกที่มาสเตอร์พาฝึกเมื่อกี้นะครับมีทั้งหมดสามแบบฝึกนะให้เด็กๆฝึกให้เป็นประจำนะครับจะทำให้ร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อขาแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พอแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ